สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นดาวโจนส์เช้านะครับ หุ้นดาวโจนส์เช้าของวันที่ 21 นะครับ21 นะ 21 เดือนเมษายน 2566 นะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันศุกร์นะครับสีฟ้าสีฟ้าสดใสสดใสนำโชคมาให้ทุกท่านนะครับช่อง VIP tammada ก็จะมาฝากเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะครับทุกวันทุกวันนะครับสำหรับหุ้นดาวโจนส์เช้านี้จะออกเวลา 3:05 น.ของทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เท่านั้นนะครับช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชม ลุ้นลมเพื่อความบันเทิง เท่านั้นนะครับ วันนี้มีอะไรบ้างเอ่ยมาจดเอาเลยนะครับจดเอาเลยนะครับ เดี๋ยวนะครับสักครู่นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปนะครับส่วนใครที่กดถูกใจแล้วก็คนที่กดติดตามแล้วก็กดถูกใจอย่างเดียวนะครับกดถูกใจอย่างเดียว เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง VIP tammada นะครับหรือคอมเมนต์อะไรมาก็ได้ใส่รูปหัวใจใส่รูปอะไรก็ได้นะครับง่ายๆถ้าเกิดไม่มีเวลาเขียนนะครับไม่มีเวลาเขียนเขียนไม่สะดวกก็แตะตรงที่รูปหัวใจรูปอะไรก็ได้นะครับส่งมานะเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง VIP tammada นะครับขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะครับมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับเรามาชมนะครับแทนคำขอบคุณทุกๆท่านนะ ที่แวะเข้ามาชมนะครับ อย่าหายนะอย่าหายนะ เดี๋ยวลองดูซิไม่หาย กลัวมันหาย ขี้เกียจทำใหม่หุ้นดาวโจนส์เช้า 3:05 นะครับเด่น1 2 3เน้นที่2นะ เน้นที่2นะครับประมาณนี้2อะไร2 4 2 5 2 6 2 7นะครับ ส่วน1ก็1อะไร1 4 1 5 1 6 1 7นะครับ3คือตัวรองนะ3คือตัวรอง3 4 3 5 3 6 3 7นะครับลองเลือกเอานะครับประมาณนี้ เน้น เอาตัวรองก่อนเนาะรอง3นะครับใครชอบ3ก็จัดไปตามนี้ ส่วน รูด หรือวิ่งนะครับ เน้นที่2นะครับ รอง1นะครับตามนี้เลยนะครับ หุ้นดาวโจนส์เช้านะครับหุ้นดาวโจนส์เช้านะครับแบบนี้ เด่น1 2 3นะครับเน้นที่2นะครับ2 4 2 5 2 6 2 7 1 4 1 5 1 6 1 7นะครับส่วน3นี่คือตัวรอง3 4 3 5 3 6 3 7นะครับไปกลับนะครับ ตัวรองคือ3นะตามนี้นะครับส่วนเน้นเนี่ยวิ่งรูดเน้นทางนี้นะประมาณนี้นะครับ มันก็เด่นทั้งสองทางนะคราวนี้นะ ทางนี้ก็เด่นนะครับ ก็มันสั้นๆแค่นั้นเองสั้นๆแค่นั้นเองส่วนทางนี้ก็เด่นเหมือนกันนะครับ ครับประมาณนี้นะครับหุ้นดาวโจนส์เช้านะครับหุ้นดาวโจนส์เช้า ขอขอบพระคุณมากๆนะครับพบกันใหม่เช้าขึ้นมาขอให้เฮงๆนะครับเฮงๆเฮงๆครับสำหรับเช้าวันนี้ก็มีเท่านี้ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับ ครับ ก็คงจะมีเท่านี้นะครับกี่นาทีละ3 นาทีกว่า สวัสดีครับลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับสวัสดีครับ